เพื่อจะพาพวกเราเนี่ยไปมูหาผัว สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่หวานรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะหวานจะพาทุกคนเนี่ยไปมูเตลูกันอีกแล้วค่ะ
กระเทยกับเรื่องไสยศาสตร์และก็มูเตลูเป็นของคู่กันนะคะ
เราเนี่ยนัดกับอาจารย์ยอดนะคะกูรูด้านผีสางนางไม้ต่างๆเพื่อจะพาพวกเราเนี่ยไปมูหาผัวกันค่ะ
ก็คือเรากดเอากองทัพมาไว้วันเนี้ย
ผมว่าต้องตามมาอยู่แล้วหวานคิดว่าในชีวิตหวานตอนนี้หวานทุกอย่างหวานมีความสุขแล้ว
อ่ะ
หวานขาดอย่างเดียว
อะไรคะ
กระสวย
เอากระสวย
หวานขาดกระสวยเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะบุกไปเลยค่ะเราจะไป3ที่เลยนะคะแล้วจะบอกว่าพี่ยอดเขาบอกแล้วว่าเป็น3ที่ที่คนแทบจะไม่เคยไปเลยอ่ะแล้วก็แบบ checklist เราต้องไม่ยาวมากเราอาจจะเป็นแบบคิวแรกๆในการที่ขอแล้วเราจะได้เลยแต่ก่อนอื่นนะคะหวานจะบอกว่าการที่เราจะไปพึ่งมูพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองด้วยเราจะไปพึ่งอย่างเดียวแต่หน้าเราเหี่ยก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นี่เลยค่ะนี่ ลิปไว้นะคะนี่ค่ะของพี่วิกกี้ค่ะสวัสดีค่ะพี่วิกกี้
สวัสดีค่ะ
และนี่นะคะเป็นตัวช่วยที่หวานจะมาแนะนำทุกคนวันนี้นะคะ Live White Diamond Day SPF 15 Day and Night นะคะ Repair เลยตัวนี้นะคะเป็นครีมเพชรแท้เป็นสารสกัดที่ดีที่สุดเพื่อผิวหน้าขาวสว่างสว่างกระจ่างสดใสเพื่อเวลาที่ใครเห็นหน้าเราเนี่ยก็จะต้อง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
กระแทกเลยแล้วเวลาที่หน้าเรากระจ่างใสเหมือนมีเพชรเนี่ยมันจะดูรวยผู้ชายอยากจะดึงดูด
rich
เพราะว่าเรารวยตั้งแต่ใบหน้าเพราะฉะนั้นเงินในบัญชีเราต้องแน่น
เลยหน้าแล้ว อู้
ถูกป่ะเพราะฉะนั้น
แน่นอนจริงๆแน่นอนจริงๆนะ
เราต้องเริ่มเลยเพราะว่าพี่วิกกี้เป็นพรีเซนเตอร์ขนาดนี้เราก็ต้องมั่นใจนี่ดูสิคะมี2สีเลยสีชมพูเป็น day ขาวเป็น night นะครับ อ่ะครีมเขาก็ไม่ได้เหนียวนะเขาก็ดูชุ่มชื้นดีนะคะเนี่ยเพราะปัจจุบันนี้อย่าลืมว่าอากาศบ้านเราก็คือไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเนาะ
หาง่าย
ใช่
ร้อนกับร้อนมากแล้วก็ร้อนมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่ทานอะไรที่มันเหนียวเหนอะหนะนะคะคุณผู้ชมผู้ชายก็ต้องเห็นหนังหน้าเราที่แบบดีเหมือนเด็กแรกเกิดเหมือนสาววัย 15 ที่เพิ่งเริ่มมีเมนคอนเซ็ปต์เราทำอะไรก็ได้ลอกการมีเมนไว้ก่อน
ถูก ต่อไปถ้าแบบไม่มีเมน
แก่อะ
ด้วยคุณค่าจากเพชรแท้นะคะที่ช่วยดูแลผิวเราอย่างล้ำลึก all day all night เลยนะครับคุณผู้ชมช่วยปลุกผิวให้ตื่นช่วยดูแลผิวได้อย่างล้ำลึกทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะนี่เขามีสโลแกนด้วยนะคะ Live Lock หน้าเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็คือหน้าเด็ก
เด็กไปเลย
ใช้ปุ๊บก็คือหน้าจะเด็กแค่นี้แล้วค่ะผู้ชายก็ต้องเข้าแล้วป่ะ
ใช้แล้วชายรักชายหลง
ลืมทาคอด้วยนะทุกคนหน้าตึงคอเหี่ยวหนังก็ไม่ได้นะคะแค่นี้เลยค่ะต้องขอบคุณพี่วิกกี้มากนะคะนี่ถ้าหวานได้ผัวเนี่ยหวานจะพาผัวไปรู้จักพี่วิกกี้เลย
ขอบคุณมากเลยค่ ค่ะแต่งตัวต่อ
ค่ะแต่งหน้าแต่งตัว ขบวนการมูเตลูพวกเราเยอะอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเรามาเป็นกองทัพงูเห่าแน่นอนค่ะพบกันครับ อ่ะตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยก็เจอกันที่ location ที่ 1 แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่ที่1เนี่ยจะปังเท่ากับอียอดมันพูดไหม เพราะว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยคนยังไม่ค่อยรู้เลยว่าขอเรื่องคู่ได้ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่นี่เลยค่ะไปค่ะ
นี่รอใครอยู่คะ
รอพี่หวานปกติแล้วว่าเธอต้องฝึกอยากให้ผู้ชายเขารอ
แล้วชนีให้รอได้ไหมคะ
ชนีรอได้
ถึงแล้วค่ะ อันนี้เป็นที่ที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็นัดกับเพื่อนฝูงยุงกัดของเราอยู่แล้ว นู่นเลยค่ะ ประชาชนคนมูค่ะ นี่รออะไรปะคะ
ผู้ชาย
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเพื่อนฝูงยุงกัดของเราแล้วค่ะขบวนการกองทัพงูเห่าของเรานะคะ มีผัวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีผัวไหมคะ
แฟนยังไม่มีเลยค่ะ
อันนี้มีอยู่แล้วจะแต่งงานนะคะใกล้ถึงวันวิวาห์แล้ว คนนี้ก็มีผัวอยู่ประเทศจีน
ผู้ชายมีตลอดไม่เคยขาดนะ อันนี้แบบคือมาแนะนำเฉย
แต่ยต้นเขาก็ไม่ขาดนะ
แล้วแพงหรอแพงอะขาดบ้างป่ะ
สองมือเลยค่ะ
แต่พูดก่อนที่ยอดวัดนี้คือวัดอะไรไม่เคยรู้จักเลย
ชื่อว่าสแกนนอก
คนอ่ะก็จะไปตามที่ต่างๆ ใช่ไหมที่แบบว่าเสริมเรื่องความรักขอผัวขออะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยเราก็เห็นว่า
คิวมันยาวสำหรับป้าหวานนะเหลือเวลาไม่เยอะแล้วก็เลยแนะนำที่นี่ เข้าใจปะ
หมดแล้ว
อันนี้คือ easy pass แบบว่าทางลัดเลย ก็ไม่ค่อยมีคนมา
เราจะอยู่1 ใน 5
ใช่ติด1 ใน 5เลยอยู่ที่การตอบคำถาม
โอเค
ก็ที่เนี้ยก็คือว่าเขาจะเสริมเรื่องเสน่ห์ไงคือคนเราจะให้ผู้ชายรักผู้ชายหลงเราต้องมีเสน่ห์ดึงดูดเขาก่อน
ก็คือสวดมนต์เสร็จไอ้ก็ไหว้พระปกติแล้วก็อธิษฐานไปบอกว่าขอสิ่งเดียวเลยแม่หนูว่าไม่มีผัวหนูอยากได้ผัวแม่ช่วยหนู
ใช้คำว่าผัวเลยเหรอ
ผัวเลย
ต้นบอกขอระบุให้ละเอียดว่ายังไงบ้าง
ลักษณะผู้ชาย
ผัว
เก้งผัวเก้ง
เก่งพอค่ะ เปิดปิดไหม
หมด deadline เลยห้ามเกินสิ้นปีนี้
หนูจะบอกว่าหนูอยู่ที่ไหนด้วยแม่จะได้ไปส่งไม่ผิด
ไม่ ให้
ปา
ถ้าได้หนูเลี้ยงพี่หวานเลยอะ พี่หวานอยากกินอะไร
คุณรู้ว่าเลี้ยงที่ ต้นเป็นอะไรคะ
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
ขอยืม100ได้ไหม เดี๋ยวโอนคืนพี่ทีก็ได้
แต่รวมๆนะเอา
<laughs>
นะ แต่หนูอยากมีผัวหนูต้องอธิษฐานว่ายังไงบ้าง
บอกตรงๆเลยไม่ต้องไปอ้อมค้อม
100% เนี่ยคนที่มาที่หาแม่แล้วเนี่ยได้กันกี่เปอร์เซ็นต์สำเร็จกันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ส่วนใหญ่ไม่มีคนมาหาเรื่องนี้นะแต่ว่าเขาก็มาเรื่องอื่นเขาอ่ะ
เอายอดพากูไปผิดที่ตรงนี้
ไม่เสริมเสน่ห์
แม่จะช่วยดูผู้ชายดีๆให้ แล้วแน่นอนไม่เกินปลายปีนี้หนูก็ได้แต่งงานแล้ว
ต้องอ่านให้ฟังด้วยเหรอ ใบที่สองต้องเหมือนจันฉาย ถามเรื่องคู่ ถามเรื่องคู่จบไม่สมหมายอ่ะ
ที่สุดแล้วคือทุกอย่างดีหมดเป็นเรื่องคู่
ถ้ากูได้ปุ๊บกูก็จะกรี๊ดเลย ทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
เบอร์27ชื่นจิตไม่ผิดหวัง จะมีผู้เมตตาอนุเคราะห์บุญเฉพาะให้ประสบพบเอ่ย
ตอนน้องหวานแล้ว เบอร์20กลับกรอกความนับถือไม่สัตย์ซื่อแท้จริงในสิ่งนี้ ถ้ามั่นคงตรงสิ้นในวิญญาณจะมีท่าทีสมบัติ ถ้าสัตย์ซื่อตรงกับเขาฉันจะมีสมบัติภายในสิ้นปีนะลุงเนาะ
แม่ขอภายใน3 เดือนนี้แหละไม่ไหวแล้ว
อัดอั้นแรงนักหนาค่ะ
แพงไม่ต้องซีเรียสเราเหลืออีก2วัดแพงได้วัดไหนไปแก้บนวัดนั้น
เหมือนแบบแม่อาจจะเห็นหน้าแพรแล้วดูแบบไม่ใช่ลูก
ไม่
ก่อน
แต่แม่เขาชอบ LGBT
เอารู้ได้ไงอ่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นกระเทยจะมาขอแม่กันเยอะ
นี่ไงหล่อนเป็นชะนีหล่อนไม่ได้ อาจจะกันวัดต่อไปค่ะ
โอเคไป
ต่อมานะคะ เป็นวัดที่2แล้วค่ะนั่นก็คือวัดเทพมนเทียนค่ะพี่ยอดวัดนี้ยังไง
วันนี้เนี่ยก็จะมีเทพก็คือพระนารายณ์กับพระแม่ลักษมีใช่ปะก็เห็นทุกคนอะมาแล้วก็สำเร็จแล้วก็ที่สำคัญก็คือแถวไม่ยาว
อ๋ออีกแล้วทางลัดอ่ะยังไงครับแพร
เนี่ยประสบการณ์
เคยมาไหว้วัดนี้แล้วตอนที่แบบว่า
นี่ก็คือคันไม่เบา
เพื่อนไปหาข้อมูลมาบอกว่าวัดนี้เป็นหนึ่งวัดที่ขอเรื่องความรักแล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมที่มีเทพทุกองค์อยู่ข้างในหมดเลยแพงมาขอแพงบอกว่าขอให้เจอ ขอให้มีคนเข้ามา
ได้จริง
เข้ามาแล้วก็ผ่านไปหรือเปล่า
เข้ามาให้เราเลือก
สวยไม่ไหว
ยังเลือกไม่ได้อ่ะ
อุ้ย
แสดงว่าเร็วๆ
รีเซนลี่เลย รีเซนลี่เลยไว้แม่
อย่าช้าอยู่ยายพวก
ไปค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วข้างบนเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้มีการถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอเลยยอดกับแพงพูดให้ฟังหน่อยว่าข้างบนเป็นยังไง
ข้างบนเนี่ยก็จะมีเทพทุกองค์ที่เป็นเทพฮินดูนะคะ โดยที่มีพระนารายณ์กับพระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นประธาน แต่เวลาที่เราไหว้เนี่ยเราก็จะต้องไหว้จากพระพิฆเนศก่อน
ตอนนั้นแพงบอก limit ไปว่ากี่วัน
ภายใน6
แล้วเข้ามาตอนเดือนที่เท่าไหร่
เดือนที่6
โอ้โหเกือบไปแล้ว
เกือบ
จะหลุดไปแล้วแล้วที่ที่3อยู่ไหนครับพี่ยอด
วัดประดู่
วัดประดู่อีกแล้ว เราเคยไปไหว้
ไม่ใช่
ศาลเจ้าแม่ประดู่
ศาลเจ้าแม่ประดู่
เนี่ยเบอร์แล้วตอนนี้ โอเค
ไปค่ะ
คือยังไงคะ
เราจะไปกินมนนมสดกันนะคะ ก่อนไปวัดเจ้าแม่ประดู่กันค่ะ
เนยนมน้ำตาล1สังขยา1เนยนมน้ำตาล2ไมโลนม1โอเคเท่านี้พอก่อน
เติมพลังนิดนึงเพราะว่า ตอนนี้ผู้ชายกำลังจะเข้าเราเยอะมากเราต้องแบบดูแลตัวเองให้แบบผุดผ่องด้วย
แล้วก็น้ำตาลตก
อย่าลืมนะคะ อย่างที่หวานบอกไปตอนเช้าว่าเราต้องสวยนะคะลิปไวช่วยคุณได้จริงๆค่ะเพราะว่าแค่กระปุกเดียวเนี่ยเพชรแท้นะครับคุณผู้ชมมีทั้ง day และ night เลยลิปล็อกหน้าเด็กเอาไว้เลยค่ะผู้ชายเข้ามาตอนไหนเราพร้อมเสมอ
ก็คือคนที่เขาก็แบบเชี่ยวชาญกูรู หลงวัดงงมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลประดู่เรียกง่ายๆนะคะว่า
ศาลเจ้าแม่ประดู่หรือเจ้าแม่ทับ
ทิมนั่นเอง
ผิดศาลค่ะ ยอดผิดศาลเหรอคะหรือยังไง ศาลเจ้าเนี่ยครับอาม่าเขาให้แบบให้พรเด่นในเรื่องอะไร
ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นความรักอะค่ะ
ดิ้นเลย
คือเขามาแล้วเขาได้กันทุกคนมาเนี่ย
ที่น้องๆมาแก้บนก็ เยอะนะคะ
ความหมายคือได้แต่งงานหรือได้มีแฟนหรือว่าได้
แล้วแต่เราจะขอแต่ว่าเราก็ต้องขอตามที่เราประสงค์บางคนขอคู่ได้คู่แต่ได้คู่เวรคู่กรรมอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
ไม่ใช่ขอคู่
นี่
อาม่าอยู่นี่ฟังก่อนพี่หวานเดี๋ยวพี่หวานไม่ละเอียด
เป็นไงล่ะ
พี่หวานต้องขอเนื้อคู่ที่เป็นคู่แท้คู่บุญ
ไม่เอา
ไม่งั้นไม่เอาคู่กรรมคู่เวร
เราต้องพูดว่าคู่แท้คู่บุญใช่
กูอยากเอาไฟไปไหม้เลย หลบค่ะแพง ต้องได้แล้วค่ะคุณผู้ชม
พี่สาวดูจากโง่เฮงหนูแล้วพี่ว่าหนูจะได้ผัวไหมปีนี้
มาลุ้นกันนะครับว่า คุณ Hwanjeab จะเสียซิงในรอบ10 กว่าปีไหม
เอาแล้ว เอาแล้วค่ะ ฉันจะมีผัว
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
14โอ้ยไม่เอาเลย CMC ไม่ work CMC บอกมีลูกในครรภ์ด้วยไม่มีลูก
ถามหาคู่เขาก็บอกว่าได้สมใจนึก เอากลับบ้าน
เอากลับไปทั้งปึก
อ่ะวันนี้นะคะเราทั้งหมดเนี่ยก็ทำการมูเพื่อพิธีการขอผัวเสร็จแล้วอันนี้ไม่ได้ขอเพราะมีอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้ขอเพราะมีอยู่แล้ว
แต่คนที่อยากได้หนักๆก็มีอยู่2คนนะ
หนักมากหนักเหมือนเสียงคนที่ตกลงมาชโลมใจเราตอนนี้ของแพง
ตอนนี้น้องแพงฟินแล้วเพราะว่าเจมซีดีมาก
ใช่มีคนบอกแล้วแต่ฉันก็คือชิบหายหมดเลย3 ใบ
จริงเหรอ
ทำทุกอย่างแล้วที่เหลือก็เป็นเมตตาบารมีของฟ้าแล้ว
ใช่
ถ้าสมมติใครนะคะที่เคยขอผู้ชายหรือขอความรักแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยวัดไหนที่ไหนเนี่ยส่งคอมเมนต์มาเลยค่ะ
จะเห็นหวานกับแพงอยู่ที่นั่นแน่นอน เราจะไป วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะผู้ร่วมขบวนการขอบคุณพี่กอฟขอบคุณพี่ยอดขอบคุณพี่ต้นขอบคุณน้องแพงด้วยอย่าลืมนะคะอย่างที่บอกไปนะคะเราจะทำพิธีเราจะมูอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าตัวเราเนี่ยต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะผิวหน้านี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะอย่าลืมนะคะลิปไว้นะคะเขาล็อกหน้าเด็กครีมของเขาเนี่ยทำมาจากเพชรแท้ด้วยนะคะสามารถใช้ได้กลางวันและกลางคืนอุ้ยเห็นไหมเฮียนไหมล่ะใหญ่เป็นมุม อย่าลืมนะคะอยากมีผิวหน้าที่ดีนะคะมันก็ต้องใช้ลิปไว้เท่านั้นนะคะหาซื้อได้ตามนี้เลยค่ะ